ใครที่รีบสอบ IELTS นะครับ ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับ น้องๆ หลายๆ คนนะ ไม่ค่อยมีเวลาเตรียมตัวสอบเท่าไหร่นะ แล้วก็พอใกล้วันสอบแล้วเนี่ย 1 อาทิตย์เอย 5 วัน 4 วันเอยเนี่ย จะมารีบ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 ติวเพื่อให้ทันสอบแล้วก็ให้มันได้คะแนนที่ต้องการนะครับ โอเคติวเตอร์แคนเนี่ยอยากจะมาเตือนทุกคนแบบนี้นะว่า ยิ่งเรารีบมันจะยิ่งรก โอเค ไม่ว่ากันที่ผ่านมาเราอาจจะไม่มีเวลาให้กับการสอบ IELTS หรือว่าการเตรียมตัวเพื่อพัฒนาภาษาอังกฤษก็จริง แต่ว่าขอให้ทุกคนตั้งสติแล้วก็ค่อยๆ เตรียมตัว แม้ว่าจะมีระยะเวลาสั้นก็ตามนะครับ เราอาจจะไปหยิบข้อสอบเก่ามาดูสัก 1 ชุด 1 ชุดเท่านั้นนะ แล้วก็ดูซิว่าใน part ฟัง อ่าน เขียน พูด มันมีรูปแบบการถามยังไงบ้าง แล้วเราเนี่ยจะไปสอบเนี่ยเราต้องรู้อะไรบ้าง อย่าเพิ่งไปยัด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 ข้อมูลเยอะๆนะฮะจะทำให้เรารก ยิ่งรกก็จะยิ่งพลาดง่ายนะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าใครชอบเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ติวเตอร์แคนด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ